สวัสดี ครับ สดชื่นตอนเช้า <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ เรามา เหมือนเดิมนะครับมัมมี่เหมือนเดิม เกมนี้ด่านที่สนุกก็มีแต่มัมมี่นะครับนะ ไม่มีอะไรสนุกกว่านี้แล้ว ที่โหลดเกมนี้มาเล่นก็เพราะด่านนี้แหละ <laughs> ไอ้ด่านพวกมัมมี่นี่แหละ แต่ก่อนผมติด Xshot ไง ติด Xshot ในคอม มามีในมือถือนี่โอ้โห หนังชีวิตเลยโคตรมัน เกี่ยวอะไรกับหนังชีวิตวะ ตามระเบียบแม่งบอทโคตรเยอะเลย ก็น่าจะมีคนอยู่นะครับสัก 2-3 คน หรืออาจจะไม่มีเลย หรืออาจจะคิดไปเอง ที่ที่ผมจะไปก็ เร็วๆๆๆเอาทำไมมีคนมาแล้ววะ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น ขึ้นได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงเป็นทำไมมึงเป็น ไอ้เหี้ยแม่ง มาตีเนียนอะอยู่ดีก็เป็น โคตรกวนโอยเลย ไม่ได้แดกพี่หรอกเฮ้ยมึงมาเหรอมึงมาเหรอ มาแล้วครับพี่มาแล้วครับเฮ้ยผีมาผีมา ผีมา ผีใหญ่ผีใหญ่ ผีใหญ่ ปืนไม่ตรงอ่ะมันยิงไม่ตรงเว้ย เฮ้ยมันบินมาได้เหรอ โอ้โห ตายหมด เสร็จพี่ครับรอบนี้ เฮ้ยอย่าวิ่งขึ้นมานะ เฮ้ย เอ้าไอใหญ่ตายแล้วมึง ไอผีใหญ่ตายแล้วมึงน็อกเอาแน่นอนบอกแค่นี้แหละ ไม่เหลือแต่ซากเฮ้ยไอสัตว์ตกกูตกกูตก ไอผีใหญ่ตายมันก็ไม่สำคัญหรอกกูตกตอนนี้ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ สนับสนุนกูหน่อย สนับสนุนกูหน่อย อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้าเอ้าเอ้ากูโดนจับกูโดนจับกูโดนจับไอ้เหี้ยแม่งโดนจับแล้วทำอะไรไม่ได้เลย อุ้ยเหี้ยตกใจ โอ้ย เหี้ยกลัวผีอยู่ไอ้เวน ปกติก็กลัวผีอยู่แล้วนะครับนะ <laughs> บ้าเอ้ย เฮ้ยอีกตัวหนึ่งไหนวะอยู่ไหนวะเหี้ยเหี้ยเกชาเกชา โอ้ เอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อยู่ไหนวะ อย่าลอยหลังกูนะไอสัตว์ เอาอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ เอามันเข้าไปทำอะไรวะ เอาผีตัวหนึ่งไปไหนวะ นี่กูจะยิงทำแมวเลยเนี่ย มือมันไปติดนะครับมือมันเผลอไปกดติดไป เอาผีตัวหนึ่ง หายไปไหนเนี่ย มันจะเล่นซ่อนแอบแล้ววะ อ้าวไอ้บ้านี่ ทำอะไรของมันวะ มันจะเล่นซ่อนแอบอะดูทรงแล้ว มานี่มานี่มานี่ กูได้ปืนกูเห็นปืน กูเห็นปืนเลยมา ไหนๆก็อยู่แล้วก็อยู่เลยนะครับนะ อยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยมันเข้ามาทำไม นี่สัตว์เอาเดินมาหากูเดินมาหากู เอา อุ้ยไม่มีไม่มีไม่มี มึงเดินมาหาทำไมวะ ตกใจหมดเลยว่าเป็นผี ยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้ยพ่อมึงเป็นแล้วรอบนี้พ่อมึงเป็นแล้ว โอ้ยเหี้ยโอ้ย กระสุนแทบหมด มึงยิงอะไรมึงยิงทะลุได้เหรอ พ่อมาอีกแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว อะไร มึงจะมาหรือไม่มาตกลงเนี่ย เอาไอ้สัตว์ ไอ้ตัวใหญ่มาชิบหายแล้ว เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ยิงมาดิยิงมาดิ ยิงมันดิโถยิงมัน ยิงมันดิ เฮ้ยแปลงร่าง อุ้ยเหี้ยอะไรวะ ตายวะ ผีมันเยอะไปบางทีอะ แม่งผีเยอะไม่รู้จะทำยังไงอะเอา <laughs> ผีเยอะเกินไปนะครับไม่ไหววะ <laughs> ลนด้วยแหละ เอาไอ้เหี้ยแม่งโดดสูงไป โดดไกลไปโดดไกลไป เอาขึ้นดิ ขึ้นดิ โอ้ดีนะกูไม่เป็น เอา อันนี้ก็โดดสั้นไป เฮ้ยมึงวิ่งหนีอะไรมา เอา เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มบ้าแล้วตอนนี้ กูเริ่มลนแล้ว ผีมันมาแล้วอ่ะ อุ้ย โดดสั้นไป ไอ้บ้า แม่งกูอยู่ตรงเดียวที่เดียวแหละ เออ เออ ระดาวนี่แหละไม่กล้าโดดต่อแล้ว ตกตั้งหลายรอบ ไม่กล้าทำอะไรต่อแล้วรอบนี้ ยังโดดไปไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะ ไม่เอาแล้วนะครับนะ อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ไม่กล้าไปต่อแล้ว มีเสียงไก่นะครับขออภัย อาจตอนเช้าไก่ไม่ต้องขัน เฮ้ย อะไรแวบๆ อะไรแวบๆไปทีนี้ เอ้ามีปืนอ่ะ ป้าเอ้ยยังไงวะ เอ้าทำไมมันนานตบกันได้จังอะ สู้กันนานจังวะ ผีมึงไม่ตบใครเลยเหรอ ผีตบใครไม่ได้เหรอ ไม่มีใครมาเลยอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย มาหากูหน่อย กูเหงาอะเนี่ย เหงานะพี่เอ๋ย สเลิมละสลาย ระเบิดไม่มีระเบิดชิบหายแล้ว ระเบิดมีลูกเดียว เอ้า ผีทำอะไรวะ มันทำไมมันไม่ตบคนเหรอ มันทำอะไรอยู่ กูสงสัยแล้วตอนนี้ ไปไปลงไปเถอะ ไอ้ไม่กล้าลงไปอะ ยังไงดีวะ ผีมันอยู่ไกลอยู่นะ เอาจริงๆ ใช่ๆอยู่ไกลอยู่ มาจุราชของจริง พอกูลงมาก็มาหากูไงรอบนี้ สวยครับพี่ เฮ้ยพอกูลงมาแล้วมาหากู ไอ้ฟัด อุ้ยตาย <laughs> เรียบร้อย หนังชีวิต ยิงหัวเลย <laughs> ทำบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เลอะเทอะมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา กูขอ อย่าตันดิเฮ้ย เอ้าไอเวนทำอะไรของกูเนี่ย มันไปยังไงวะ ฮึบ ไปได้ไหมอ่ะ เอ้ากูโดนอะไร โอ้ย มึงมาถึงก็จับกูเลยนะ คุยมาได้นี่หว่า เจ๋งกระเทียมดอง พี่พ่อมาพ่อมา <laughs> เชี่ย มาอย่างนี้เลย ไม่ต้องสนใจพี่ พี่แค่บังเอิญผ่านทางมาไอสัตว์พ่อมาจริงด้วย พ่อมาของจริง <laughs> ตายไปพ่อมาอีกแล้ว อู้โอ้ยโอ้ยโอ้ใครช่วยกูวะ thank you ใครช่วยกูวะเมื่อกี้นี้ thank you มากเลย พ่อมาอีกแล้ว ปืนกูหมดอีกไอเวน พ่อมาไม่พอปืนกูหมดเอาชิบหายแล้วกูตกล่างเอาเวนแล้ว หนีเร็วหนีเร็วไอเวนมึงติดอะไรเนี่ยมึงติดอะไร เฮียพ่อมาจริง อุ้ยอุ้ยกูโดนจับโอ้ยเฮีย ตาย ตายอย่างเขียด ถลกอย่างหมา น่าสมเพชซะจริงๆ ให้ตายสิ อะไรมึงมายุ่งยากอะไรเฮ้ยอุ้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ มึงเดินมาอย่างนี้เหรอไอ้ซูเปอร์ฮีโร่ หนังหมาวะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยอย่ายิงกูดิตกใจ <laughs> หนังหมาว่ะ หนังหมาว่ะโอ้ย ที่ผมไม่ขึ้นตรงนี้ก็เพราะว่ามันน่าเบื่อแล้วนะครับนะเปลี่ยนที่กันบ้าง นะครับไม่ผมก็ไม่อยากเล่นที่เดิมเท่าไหร่นะ เล่นที่เดิมซ้ำๆมันก็น่าเบื่อใช่ไหมเปลี่ยนหน่อย ถ้าหลบจะ ไม่น่าหลบพ้นว่ะช่างมัน กูไม่เป็นสวยกูไม่เป็นนั่นแหละเจ๋งแล้ว ถ้ากูเป็นนี่เชี่ยมากเลย อะไรวะบิกินี่ อ๋อผีนั่นเอง ก็ว่าอยู่อะไรพุ่งผ่าน เราอยู่ตรงนี้ดีกว่ามาเลยไอผีฟาโรห์เฮ้ยมันจะตายแล้วเอาไปไหนแล้ว มันตายจนได้อะ เกอิชามาใช่ไหม เฮ้ย สวย ไม่มีใครมานะ ยิงหัวมาดิมาดิมาดิ มันมาจริงว่ะไม่อยากไปกล้าท้ามาเลยไม่น่าท้ามาเลยไอเวน เฮ้ยติดอะไรกูติดอะไรกูติดอะไร ทำไมมันไม่เดินมาเมื่อกี้ กดไม่ติดอ่ะเป็นอะไรวะ โอ้บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย คนเดิมนี่หว่ากูจำได้คนนี้ เอากุดโกนเอ้ยหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว โอ้จะเพิ่งตายนะคนเล่นแน่นอนคนนี้คนเล่นแน่นอนดูทรงแล้ว กู เฮ้ยเกอิชาเกกาเลยเฮ้ย สวัสดีครับท่านสมาชิกนี่ไง ท่านสมาชิก <laughs> ทำไมมันเดินไม่ไปวะเมื่อกี้เนี่ย หรือผมกดไม่ติดวะ โอ้เสียเซลล์เลย โอ้โหอย่างน้อยพี่ก็ที่หนึ่งอยู่แล้ว ตบฮีโร่ไปตั้งหลายดอกนะ เราต้องดูเอาไว้นะครับนะถ้าเราที่หนึ่งเราก็ต้องดูเอาไว้ก่อน <laughs> ห้ามไม่ดูไม่ได้ต้องดูเสมอ โอ้โหปืน ไปที่ความชำนาญอาวุธ ด่านสุดท้ายของวันนี้ก็เป็น เล่นได้ไหม10 วินะครับ10 วิ10 วิพอเลย ราวๆ10 วิพอเลย <coughs> ยวนยวนหน่อยยวนยวน15 วิ ไม่เล่นก็ได้วะ วิหารอาดัม <laughs> อันนี้ไม่ถึง10 วิ ไม่ถึง10 วิก็มาให้แล้ว เสียงอะไรวะ เสียงอะไร อย่าบอกนะกูเป็นอ่ะอ้าวนั่นไง อีบ้าเอ้ย <laughs> มาแบบเงียบๆมาแบบเงียบๆ <laughs> สลดยังมาเลย ไหลโยนระเบิดใส่กูทำไมเนี่ย คนแน่นอนนี่คนแน่นอน ระเบิดอัคคี คนไหนวะ คนที่ว่าแล้วมันคนไหนอะ อ้าวปลอดภัย สบายหายเงิบ ถ้าเต้นก็ยังธรรมดานี่หว่า อะไรอะไรยิงอะไร เฮ้ยกูฆ่าเองกูฆ่าเอง อีนั่นตาย <laughs> อะไรวะใครยิงอะไร แปลงร่างแล้วสวย สวยครับพี่ สวยครับพี่ อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ เอ้าแสงอะไรที่ตีนกูเนี่ย แสงอะไรวะ เอ้าเมื่อกี้มันอะไรอะ ผีไปไหนวะ เฮ้ยหลังมึงหลังมึง เอาเชี่ยแม่งหลบโคตรเร็วเลย โอ้โหต้องไล่ล่าต้องไล่ล่า อ้าวมันตายแล้วนี่วะ เอามาจุราชมา สวย อะไรขยนระเบิดวะ ระเบิดมันจำเป็นนะเว้ยโยนทำไมวะ เฮ้ย กระสุนก็จำเป็นเหมือนกันกูยิงทำไมเนี่ย มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม ปืนไว้เตรียมปืนไว้ ไม่วะไม่วะ อะไรแรกเหรอเอาไปเอาไป เอาทำไมไม่ทิ้งเราทิ้งปืนดิ Thank you very much เอาไปให้หมดอีหนู สวย <laughs> มาแลกปืนอีก <laughs> มาแลกปืนนี่คืออะไรเนี่ย ปืนอะไรวะ เติมซื้อหรือเปล่าแล้วมันแจกวะเนี่ย ไม่รู้เว้ย มุกพกนี้ชอบไปเก็บเสียงเนี่ย เก็บเสียงหรือเปล่าวะ สวัสดี พ่อหนุ่มหน้ามนอ้าว เร็วจังวะ ปืนไม่มี damage เลย แต่ก็ถือว่าโอเค หรือเปล่าวะ คิดไปเองหรือเปล่า เอาจริงมันก็มี damage นะกูมั่วซั่วอะไรมั่วอะไรบ้าไป Thank you ฟาร์มหมูกระทะวะ ฟาร์มหมูกระทะ เอาหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงก็เล่นพก เล่นพกซะเลย หมดทุกอย่างแล้ว ยังไงต่อดีวะ เฮ้ย ปืน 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 เอาไปเก็บต่อ ไปเก็บต่อเพื่อน <coughs> Thank you very much ปืนมันก็หมดละ <laughs> ปืนก็ไม่มีน้ำหนักอีกแล้ว กระสุนโคตรเบาบางเลย ให้กูเถอะ ระเบิดให้กู เอ้ยไม่ใช่ระเบิดปืน ปืนกูหมายถึงปืน Thank you very much <laughs> มึงยืนทำอะไรเนี่ย ยืนให้ผีตบใช่ไหม <laughs> โดดลงไปให้หมดไอเวน สวย อีเกชา อุ้ย เอา อุ้ย ไม่ตาย ทำไมกูตบไม่ตายวะ คืออะไร <laughs> เฮียมันแซงแน่เลยอ่ะ มันแซงแน่เลยอ่ะ โอ้ย มีเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ ขออภัยด้วย เสียงมอเตอร์ไซค์ เอ้า ไอ้ควายเฮีย กูตายแน่รอบนี้ กูตายแน่ เร็วดิ เร็วดิ วิ่งเร็ว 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 ไอ้พวกที่เราเป็น อย่ามาตีกาของทางกูดิเฮ้ย อยากมีเรื่องเหรอไอ้เวน โอ้โห ไอ้หลังกูเป็น เฮ้ย หลังกูเป็นแล้ววะ หรือว่าเป็นอย่างกูคิดไหม คนเป็นใช่ไหม คนเป็นนี่แม่งชิบหายเลยนะ หุ้ยเหี้ย ของจริง คนเป็นจริงด้วยไอ้สัตว์ เออ โอ้เหี้ยแม่งคนเป็น ชิบหายแล้ววะ ผมต้องระวัง <laughs> ผมต้องระวังตรงนี้เป็นพิเศษแล้ว คนนั้นเป็นนะไม่ใช่บอท เวรกรรม ไอ้เวรมาแล้ว มาแล้ว มึงเต้นก็เต้นไปนะอย่ามากวนกูไปนี่ก็ไป อยากเต้นก็เต้นไปเว้ยอย่าเข้ามาหากู <laughs> ก็ระแวงอีนี่อย่างตอนนี้อ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย มันหลอกเรานะมันหลอกเราผมรู้ดีผมรู้ดี มันหลอกเราแน่นอน มึงจะทำอะไรอยากรู้ตอนนี้นะ ระแวงอีนี่วะเฮ้ยมันมาวะ มึงอย่าเข้ามาหากูมึงอย่าเข้ามาหากู <laughs> กะไว้แล้วเชียวมันหลอกจริงด้วย ทำเป็นตีเนียนนะครับ <laughs> ทำเป็นตีเนียนเข้ามาหาเรา สุดท้ายก็จะตบกูอยู่ดี มึงจะตบให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ซูเปอร์ฮีโร่ เฮ้ยเดี๋ยวกูให้มึงเลยตัวนี้ ฟันสวย จบแล้วนี่ว่ะ โอ้ <laughs> ชนกันเนี่ยอะไรวะชนกันเนียน <laughs> ไม่ได้แดกพี่หรอก <laughs> เป็นไงล่ะเฮ้ยอีกคนที่สองแน่เลย อีกคนที่สองเนี่ยมันจะ <laughs> มันหลอกเราเว้ยมันทำเป็นตีเนียน ทำเป็นตีเนียนเป็นเต้นนะครับนะจะมาตบเรานั่นเอง ไม่ได้แดกหรอกบอกเลย เวลอัพเวลอัพ20อัพเวลไหม <laughs> ยากยาก อัพจนขี้เกียจอัพแล้วมันอัพยากมาก เยดโด ปืนโอ้ยความชำนาญเชี่ยวชาญ วิธีการอีกเช่นเคย โอ้ของขึ้นเยอะของขึ้นเยอะ รับสักหน่อย การต่อสู้เติบโต เติบโตอะไรเติบโตวะ <laughs> ได้อะไรมาทำไมมันขึ้น ไม่มีอะไรนี่มันขึ้นแดงทำไมวะ สีแดงก็ตกใจไงว่าอะไร ไปที่รับรางวัล โอ้โหถ้าซื้อแพ็กเกจนี่ได้ถาวรเลยนะ แต่ใครจะมีเงินซื้อถาวรวะ ถาวรมัน <laughs> ไม่มีเงินเติมนะวัยรุ่นเลย รับรางวัลเวล20เฮ้ยเฮ้ย บุ้งบุ้งว่ะ เอาไว้คราวหน้านะครับ
ใครที่เข้า <coughs> มารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ